ตี๋อ้วนชวนหิวมาแล้วค่ะ
รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
ตามไปชิมกับเวิลด์แก๊สนะฮะวันนี้ผมมาตลาดรังสิตครับคุณผู้ชมมาแนะนำร้านขนมถ้วยเจ้าหนึ่งชื่อ ขนมถ้วยลุงทวีนะฮะร้านนี้ขนมถ้วยอร่อย เดี๋ยวให้แม่ค้าบอกดีกว่าว่าการันตีความอร่อยว่าอร่อยตรงไหน
ตามไปชิมกับเวิลด์แก๊ส
สวัสดีพี่ลุง
ค่ะ
ไหนบอกซิขนมถ้วยเราอร่อยตรงไหนเขาจะได้ตามไปชิมกัน
อร่อยตรงที่ว่าแคะใหม่ๆสดๆทุกวันค่ะ
กล่องเท่าไหร่
กล่องละ20 บาทค่ะ
ขายทุกวันใช่ไหม
ขายทุกวันค่ะ
โอ้ดีมากๆเลยนะฮะอย่าลืมแวะมาชิมนะครับเพราะผมนี่ก็ชิมอยู่รสชาติใช้ได้เลย
ค่ะ ที่ตลาดรังสิตค่ะ
อ้าวมาเล่นเกมรับของที่ระลึกกันหน่อยนะครับจับได้สีเขียวนะครับเอาตุ๊กตาใส่ทิชชู่ไว้ลูกค้าเช็ดปาก
ค่ะ
ถ้าจับพลาดเอาพวงกุญแจจากเวิลด์แก๊สไปนะครับน้องเติมสุขพร้อมนะครับ
ค่ะ
อ้าวลองดูพี่
เย้
สีน้ำเงินได้พวงกุญแจครับอ้าววันนี้เรามีพวงกุญแจน้องเติมสุขมอบให้ทางร้านนะครับเก็บเอาไว้ใส่กุญแจล็อกร้านนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมอย่าลืมแวะมานะขนมถ้วยตลาดรังสิตนะครับ
ขอบคุณค่ะ
หากคุณมีร้านเล็กร้านอร่อยแต่ไม่ค่อยได้ออกทีวีเขียนมาบอกเราเราจะตามไปชิมส่งมาได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้แล้วเราจะตามไปชิมกับเวิลด์แก๊ส สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่งเวิลด์แก๊ส
วันนี้ครับคุณผู้ชมครับเรามาที่สุวิทย์แก๊สแถวศรีนครินทร์นะครับพี่แอลของเราแนะนำบอกว่าอยากจะให้ไปถ่ายทำอะไรนะครับ
เทศกาลอาหารญี่ปุ่นค่ะ ที่เกทเวย์เอกมัยค่ะ
ที่ไหนครับ โอ
ต้องมาชิ้มนะคะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชิมกันดูเลยนะครับว่ามีอะไรน่าทานกันบ้างตอนนี้เรามอบให้ก่อนจากเวิลด์แก๊ส
ค่ะ
1,000 บาทนะคร
ขอบพระคุณค่ะ
ับ
ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่งเวิลด์แก๊ส
วันนี้ผมมีเทศกาลอาหารญี่ปุ่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมให้ลองมาชิมกันดูนะครับงานนี้ครับ Japan Food Culture Festival นะครับจัดขึ้นที่เอกมัยเกตเวย์นะครับคุณผู้ชมเขาจะมีอาหารจากญี่ปุ่นที่เรียกว่า B1 B1 คือเป็นการรวบรวมอาหารร้านสุดยอดมาแข่งขันกันเป็น B1 กลางปีนะครับและร้านที่ได้รางวัล B1 เนี่ยก็จะมีเครื่องหมาย B1 การันตีความอร่อยนะครับวันนี้เขายกร้านอาหารมาหลายร้านเลยมาตรงๆสั่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เดี๋ยวไปดูครับว่ามีร้านไหนมาบ้างครับ เขาจะมีด้วยกัน2 part ด้วยกันนะครับ part ที่2เนี่ยจะอยู่ในวันที่ 26 ถึง 10 กุมภาพันธ์อันนี้มาทานได้นะครับเป็นอาหารอีกรูปแบบหนึ่งแต่ว่า part แรกที่ผมนำมาเนี่ยนะครับร้านเนี่ยมีทั้งหมด8ร้านด้วยกันจะเป็นในแนวเส้นทั้งหมดเลยร้านนี้นะครับมาจากฮิตะซิตี้อยู่ที่โออิตะแล้วก็โซบะเอกลักษณ์ของร้านนี้ก็คือจะเป็นโซบะที่ผัดออกไม่ไหม้กลิ่นจะหอมออกไม่ไหม้หน่อยนะครับถ้าคุณผู้ชมเคยกินโซบะตามบ้านเราแล้วบอกว่าเอ๊ะยังไม่เคยกินของญี่ปุ่นแท้ๆอันนี้นอกจากแท้แล้วได้รางวัลด้วยแล้วจะบอกว่าหนังคนละม้วน ร้านนี้ครับสรุปชื่อว่าคิตะยากิโซบะนะครับเป็นการพัฒนายากิโซบะอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะลองมาทานดูราคาแค่100 เดียวเทียบเป็นเงินญี่ปุ่นก็ประมาณ 250 ถึง 270 เยนเองเดี๋ยวไปดูร้านอื่นต่อ ร้านนี้เป็นข้าวนะครับคุณผู้ชมอิมาบริยากิบุตะทามาโกเมชิเป็นข้าวหมูย่างแล้วก็เป็นไข่ดาวแหละบ้านเราเรียกไข่ดาวเป็นหมูชาชูครับแล้วก็โปะลงบนข้าวของญี่ปุ่นวิธีการกินเนี่ยเขาให้ตีไข่ลงกันนี้คนไปกับข้าวเลยลองมาชิมดูครับชามนี้150 บาท โอ้ยสิ ลืมบอกไปอันนี้มาจากเมืองอิมาบาริซิตี้นะครับอยู่ที่อาฮิเมะนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นนะครับ นอกจากพื้นที่ด้านในนะครับด้านนอกยังมีอีก3ร้านนะคุณผู้ชมอย่าลืมแวะมาชิมโดยเฉพาะคนที่ชอบกินเครื่องในร้านนี้พลาดไม่ได้เป็นเส้นอูด้งนะฮะผัดเครื่องในวัวสนนราคาก็แค่150 บาทเหมือนกันร้านเหล่านี้เป็นร้านที่คนญี่ปุ่นชอบไปทานและต่อคิวมากๆลองแวะมาดูนะครับนี่อูด้งผัดเครื่องในวัว อันนี้ก็เป็นไก่นะครับคุณผู้ชมผัดกับซอสมิโซะนะครับแล้วก็โชยุรวมกันเป็นอาหารพื้นเมืองของเมืองจิฟุก็เรียกว่าเป็นร้านอาหารพื้นเมืองอีกร้านหนึ่งที่น่ามาลองชิมนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยร้านนี้นะครับคุณผู้ชมร้านนี้เป็นร้าน B1 ที่มีความอร่อยนะครับได้แชมป์มา2สมัยแล้วนะฮะอร่อยมากเขาก็เลยแนะนำให้มาริโอเมาเลอร์เนี่ยกินเป็นร้านแรกเลยโดยมีนุ้ยสุจิลาเนี่ยแอบมากินด้วยเคยกินยัง
สวัสดีค่ะ กินแล้วหนูว่าไปกินแล้วนำมาหนุ้ยขอบอกว่าเจ้านี้นะ แถวยาวเป็นแบบเป็นกิโลเลยค่ะพี่อ้วน
ถูกต้อง
พี่ตี๋อ้วนครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับโอ้โหเป็นไงฮะคุณ
ยากิโซบะครับ
สุดยอดไหม
โอ้ยเด็ดมากครับพี่ชิมเลยครับ
เด็ดมากเลยโอ้โหปิดท้ายด้วยร้านนี้นะคุณผู้ชมต้องมาชิมแล้วก็เป็นยากิโซบะที่สุดยอดคุณผู้ชมอยากรู้ว่าอันนี้มาจากไหนมาจากเมืองชิซุโอกะแล้วก็เขาจะมีเอกลักษณ์ก็คือเป็นน้ำจิ้มเขาเป็นพริกคล้ายๆน้ำพริกเผาบ้านเรา
ค่ะ
ครับผม
นะฮะลองชิมดูอร่อยไหม
อร่อยครับ
นี่
เวลามานะครับก็ไปซื้อคูปองแล้วก็มายื่นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้รับอาหารแบบนี้ร้านนี้นะครับเขาชื่อฮิรุเซนยากิโซบะเส้นเขาจะเล็กๆนะฮะมาจากมินาวะซิตี้โอกายาม่าเหมือนกันนะครับใครที่ชอบเส้นเล็กๆเป็นยากิโซบะอีกรูปแบบหนึ่ง สนนราคาก็อยู่ที่ประมาณ 100-150 บาทครับแทบทุกร้านเลยลองแวะมาดูนะครับอาหารญี่ปุ่นที่เราเคยแนะนำแล้วบางคนบอกว่าแหมอยากกินไม่ได้กินคราวนี้มาที่นี่แหละครับเอกมัยเกตเวย์ครับ ย่านไหนมีของอร่อยของดีมีเอกลักษณ์ส่งมาที่ตู้ปน33ปนจยานนาวากรุงเทพ10120รับทันที 1,000 บาทจาก World Gas ร่วมสนับสนุนโดย น้ำพริกแกงสำเร็จรูปตาแม่พลอย ช่วงแจกเป็นล้านโชควิ่งชนคนโอโมตันปี56 สวัสดีครับเฮียวิบูลย์โอ้โหมาปิติเวชภัณฑ์ซอยมหาดไทยเนี่ยใครๆเขาก็มาซื้อยาร้านนี้ไม่ทราบพอจะมียาใจคนจนให้ผมบ้างไหมครับ
สวัสดีครับ มีครับ รู้ไหมผมก็มีมุกให้
มีเหรอเฮีย
มี
โอ้ถ้างั้นผมต้องรับมุกเฮียให้ทันใช่ไหม
ใช่
เฮียว่ามาเลยครับ
ประเทศไหนที่มีระฆังเนี่ยดีที่สุดในโลก
พม่าโอ้ยเขาไปไหว้เทพกันแล้วก็ตีระฆังกันเงง เงง เงง
ผิดครับ
ฮะผิดเหรอฮะแล้วประเทศไหนเฮีย
เบลเยียมไงครับ
โอ้เบลแปลว่าระฆัง เยี่ยมแปลว่าดีที่สุดเบลเยี่ยมโอ้ขอบคุณมากครับเฮียสุดยอดเลยนะฮะแล้วถ้าร้านอาหารนะเฮียแนะนำร้านไหนครับ
อ๋อ ร้านวนิดา เป็นอาหารเวียดนามก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อ๋อดีเลยถ้างั้นเดี๋ยวไปทานด้วยกันผมมีผลิตภัณฑ์โบตันมอบให้เฮียก่อนไปทานนะครับโอ้โห
ไป ครับขอบคุณครับ
เงงเลยเมื่อกี้ โอ้โหเนี่ยครับร้านวนิดานะครับต้องขอบคุณมากเลยอยู่ลาดพร้าว 99 ริมถนนเลยนะครับขอบคุณมากเลยที่แนะนำนะฮะส่วนคุณผู้ชมนะครับสัปดาห์หน้าเราจับแจกเป็นครั้งแรกนะครับและเหลืออีก 4 ครั้งนะครับรีบส่งเข้ามานะครับแจกเป็นล้านครับโชควิ่งชนคนโอมตันปี 56 นะครับซูซูกิสแมัชทองคำรางวัลอื่นอีกเพียบเลยเดี๋ยวไปดูกติกาหลังเบรกนะครับ ไม่ต้องกลัวกินแบบผมมีนี่ดับกลิ่นเนี่ยอ้าว
สนับสนุนโดย แจกเป็นล้าน โชควิ่งชน คนโอนโบตันปี 56